สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุงอ่ะสบายดีป่ะลุงเนี่ยลูก
นี่ คิวมีหนทาง สิไปไสจักสิไปทางใดมื้อนี้ สิไปไส
พาไปหาหมออีกแล้วมื้อนี้ไปใส่
หาหมออีกแล้วบ่
นี่บ่เศร้านะบ่ลูก
คิวไปหาหมออีกแล้วบ่มื้อนี้เมื่อวานไปหาหมอเมื่อวาน มื้อค่ำวานนี่แหละ หาหมอซักยาแจ๊บ เข็มหนึ่งเมื่อวาน
สบายดีป่ะ
หาหมอไปซักยาวาน มื้อนี้ไปอีกหมอนัด หมอนัดให้ไปอีกซักอีก
ไปอีกคือสิเศร้าเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่ไข้แน่
ซักเมื่อคืนนี่ไข้แน่บัดยังเจ็บท้องบ่ทันเช้า
เจ็บท้องนะค่ะบ่กินกินแต่ยา
แต่ยา <laughs> บ่กินข้าว กินข้าวสี่ห้ามื้อเลย แต่ยา ซักเข้าไปไข้แน่บัดนี้ เมื่อคืนนี่ก็ บ่ซักบ่ไข้เลย ไข้บ่ลด
บ่แม่นแนวกินได้ลูกห้ามกินบ่ได้อันนี้แจ่ว
เจ้าน้ำผักคิวกินบ่ เจ้าน้ำผัก แซ่บแล้วนี่กินกับปิ้งปลา ตำบักถั่ว เจ้าซักยาแล้วนี่ กิน
เออ
พาคิวไปนาบ่มื้อนี้ คิวไปนาบ่ คิวไปนาบ่
ไปเลาะนาบ่ลูก
คันคิวบ่สบายแล้วบ่ได้ไปทางใดอยู่แต่เฮือน จักสิได้ไปนาหรือบ่แล้วมื้อนี้ก็ ยังบ่ได้ไปซ้ำ ว่าสิมาตัดไม้ ตัดตอก
น้องตอนนี้ก็พาคิวมาหาหมอพี่น้องเอ้ย ข่มเอิกลูกแน่ข่มเข้าไป พาคิวมาหาหมอ โอ้ ข่มเอิก เฮ้ย ข่มเอิก คิวก็หายนะตื่นหมอ พามาเฮือนหมอตอน เขาเจ้าหยิบพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหยิบ รถปั่นข้าว อันนั้นมือ หนีบมือ เอาลูก กินน้ำ <laughs> บ่ยอมกิน ไอคิวก็มาออกมาพาไอคิวออกมานอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังไข้อยู่ มื้อเช้านี้ไปซักยา ซักยามา สบายดีปะลุงเนี่ยลูก ย่างเป็นคนขี้เหล้าเลยเซ่ อ้าว ลุกลุกลุก ลุกยืนได้ไหม ลุกยืน กี้จะ เห็นแล้วแหละ ขุดขุมน่ะ ฮะ พอไอคิว ให้พอไอคิวไปขุดพี่น้องเอ้ย ไปขุดขุม ขุดขุมปลูกเห็ด ขุดขุมใส่อันน่ะ เสา ตั้งเสา
ขุมปลูกเห็ดบ่ บ่ได้ปลูกสิโค
เห็ด
ขุดเสา
ขุดเสาใหญ่อยู่ ฮะ สำคัญนี่บ่ ลมแฮงแฮง ป้า ลมแฮงแท้นี่ พวกมี่บ่ หามกินบ่บักมี่ลูก บักมี่กินบ่ เออ จนหยอด จ่อยเลยเด้ ยังแต่หัว กะโตน้อยๆ นะ เออ ลมแฮงแฮง ลงมาแต่ทุ่งนาบ่ คิว นั่งหลิ้นผู้เดียวอยู่ โอ้ย ไอเซียน คิดฮอดไอเสือบ่ ใส่ไว้เด้อ พาพายเสือเด้อ ฮะ เด้อลูก แค่แต่บ่มีไก่พี่น้องเอ้ย แค่สั้นน่ะขี้ไก่บ่ได้ยัง บ่มีไก่ บ่มีฮอดเวลาสิไว้เฮือนซานก็ว่าสิปลูกผัก คิวยังบ่สบายก็เลยบ่ได้ปลูกซ้ำ ไอคิวเพิ่นขุด สิเฮ็ดอันบ่อนปลูกเห็ด จักสิเป็นเห็ดอีหยังแหละปะลุงเอ้ย ก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ดินมันแข็งนะเฮ้ย ไปต้องกล้วยกับตายเบิด
ปลูกไว้เพิ่ง
ฮะ
ว่า ไม่ใช่พูด
อ่ะ
ค้างไว้ลูก กล้วยชุกเคี้ยวนิดหน่อย
อืม
หาของชิ้นไข่
คอยสิปลูกเฮ็ดเออคอยสิปลูกผักคอยสิปลูกวังได้ซะเนาะ
นี่นานเก่า
พ่นเขาสิไปปลูกทั้งปลูกก็ได้ปลูกแค่สีน้ำก็ยังพอได้กิน สีน้ำแต่ว่าใส่หลายอย่างอะนะ
งานเดี๋ยวใช้หลายอย่าง
สองนานเนาะใส่หลายอย่างเอาพอได้ไปได้ซื้อเพิ่นเสียมคือมีสองดวงพ่นอยู่แต่
บ่เห็นนอนเลย
คิวไปใส่เลยเนาะ คิวไปใส่เลยเฮ้ยแน่มึงดู <laughs> คิว คิวเอ้ย ถามแม่อยู่นั่นแล้ว กิ๊กกิ๊ก จ้า เออคนเก่งอะไรเฮ้ย เก่งอะไรบอกคำนี้ยื่นถามแม่ จ้าเอ จ้าจ้ากบเอ้ย ขี้มิกคือบางแท้
ใช่แหละเขาใช้
เออ ผูกพอกระคุดอยู่ผู้กุนๆอยู่ อ่ะพี่มาเด้อมาเด้อมาไว้มาไว้ มาไว้มาพี่มา วิทย์ลินผู้เดียว ลินผู้เดียวลินผู้เดียวสิไปไสอีกเลย ฮะ ผ้าอีกพี่น้องเอ้ยหมักผ้ามีเสิร์ฟอีก
มื้อนี้จะคือดู
กินเพอพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังกิน
มื้อนี้จะคือดูแล้วนะมาป่า
กินข้าวกับเพอ
เกาเพอมาเด้อ
แต่เก่าบ่ได้มาป่าจะคืออะไร
มาพี่น้องมา เกาเพอ
จะไปซื้อใส่นะ
น้องบัว
น้องบัว
น้องยอ
โอ้น้องย่อพอ
น้องบัวก็มีครับ
โอ้
อยากกินน้องบัว แต่เพอน้องยอ
นั่นแน่มันเป็นอันนั้นแล้ว
หึ
นั่นมันแมงแล้วน่ะสิได้เห็นแนว
อ๋อโปแก่เนาะ
กินเข้าไป
อุ้ย
เดินกิน
แน่ เพิ่นสิไว้ โอ้ยว่าเพิ่นสิไว้
แล้วก็สิว่าเฮ็ดแนว
มันอันนั้นแหละเนาะ
มันน้อยต่าง
กบกินเดือนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
บ่มันเป็น แบบข้าวหลอด
บ่
อืม
อืม
หรือไม่เอาเงินน้
ชื่อ
กบกินเดือนเมื่อคืนนี่นะเนาะดำมังคุม
มันเป็นมะพร้าวหลอด
แซ่บแซ่บแฮง หิวข้าว
มาเด้อพี่น้องกินน้ำมะพร้าวเด้อถ้ามีกินน้ำมะพร้าวแล้วทางนี้
หิวข้าวบ่มีหยังกิน
มันจะกินเขาเพิ่นแหละ
แม่
กินน้ำมะพร้าวมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆหวานๆพอดีหวานเลยนี่
มาคือของเขา
เพิ่นเป่าปูดปีดเสียงดังสนั่นนะ เพิ่นเป่าเป็นเด้
นี่มันน้ำเสียงทำงาน ปืดมาแล้ว
เห็นเสาเงาอะ
ใส่ฝุ่นก่อนมันสม ตัวน้ำล้างน่ะสม
อืม
ตัวก้อนน่ะหวานอยู่มันอยู่มันนั่นพอดีอ่อนมันอ่อนๆเด้
อืม เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี ไปกันหิวข้าวนะ
หิวข้าวแล้วเมื่อยเฮ็ดเวียกหลายเวียกโพด